เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวย บรรยากาศดีพร้อมอยู่เลยทาสีหน่อยก็สวยเหมือนใหม่แล้วทีเดียวครับรูปทรงสวยงาม ตัวบ้านตกแต่งไว้อย่างดีครับ ถนนด้านหน้ากว้าง รถสวนกันได้สะดวก บริเวณโดยรอบก็ไม่แออัดนะครับต้นไม้เยอะร่มรื่น ในตัวบ้านยังสภาพดีอยู่เลยครับ สามารถปัดกวาดเข้าอยู่ได้เลย ห้องน้ำกว้างมากครับ มี 3 ห้องนอนครับ 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขก พื้นที่ 75 ตารางวา สวยสะอาดอย่างนี้นะครับ ขายเพียง 7 ขออภัยนะครับ ขาย 1,500,000 บาทครับ บ้านพร้อมที่ดิน 75 ตารางวา 1,500,000 บาท พิกัดแปลงนี้ครับ เจ้าของเช็คอินไว้ที่จักราชนะครับ จักราชนครราชสีมาครับ ท่านใดมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันก่อนได้ บ้านอย่างสภาพดีสะอาดพร้อมอยู่ราคาย่อมเยา โซนนี้ราคานี้คุ้มๆครับ มีพื้นที่เหลือรอบบ้านเลย ไว้ปลูกต้นไม้พืชผักผลไม้กันได้ มีด้านหลังด้วยนะครับ เอาไว้เป็นลานซักล้างกันได้ ต่อก๊อกน้ำไว้รอบบ้าน สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ